รุ่งอรุณแห่งพุทธกาล แสงแรกของวันใหม่ ค่อยๆ ไล้ปลายยอดไผ่ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ซึ่งเงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยอานุภาพแห่งธรรมที่จะสว่างไสวไปทั่วทั้งโลกธาตุ หลังจากปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุธรรมสี่รูป เหลือแต่พระโกณฑัญญะ ผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมก่อนหน้า พระพุทธองค์ทรงพิจารณาแล้วว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ธรรมจักรจะถูกหมุนให้แล่นไป มิอาจมีผู้ใดหยุดยั้งได้อีกต่อไป พระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินมายังใต้ร่มไม้ใหญ่ ประทับนั่งขัดสมาธิ สงบนิ่งดังผู้รู้แจ้งเหนือโลก เหล่าปัญจวัคคีย์นั่งรายล้อม ต่างมีความปลื้มปิติ เพราะตนได้รู้แล้วว่า ธรรมที่พระองค์ค้นพบมิใช่สิ่งตื้นเขิน แต่คือเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง พวกเขารอคอย รอคอยถ้อยคำแรก ถ้อยคำที่จะกลายเป็นประทีปนำชีวิตของสรรพสัตว์ตลอดกาล แล้วพระพุทธองค์จึงเริ่มแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ธรรมจักรหมุนขึ้นในค่ำคืนแห่งนั้น
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีทางสุดโต่งอยู่สองทาง คือการหมกมุ่นเสพกามสุข และการทรมานตนให้ลำบาก สองสิ่งนี้ไม่ใช่ทางของผู้แสวงหาความรู้แจ้ง ทางสายกลาง ทางแห่งมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางที่ทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดความสงบ และนำไปสู่พระนิพพาน
นี่คือช่วงเวลาที่โลกได้ยินคำว่า ทางสายกลางครั้งแรก คำที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของผู้คนมานับไม่ถ้วน จากนั้น พระพุทธองค์ทรงประกาศอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐของโลก ซึ่งไม่มีผู้ใดค้นพบมาก่อน ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
ก็ของมันเป็นของมันอย่างนั้น ของเกิดก็ต้องดับ ของดับก็หายไป ปล่อยให้มันเป็นตามเหตุปัจจัย แค่นี้เอง
พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมต่อ อธิบายอริยมรรคมีองค์แปด ความไม่ยึดมั่น การเดินทางสู่ความว่าง ไม่นานนัก ใจของพวกท่านก็ค่อยๆคลายความยึดถือ ความสว่างก็เกิดขึ้น ดังดวงดาวบนท้องฟ้า ยามค่ำคืนไร้เมฆ ครบทั้งห้ารูป ต่างบรรลุธรรมเบื้องต้น กลายเป็นพระโสดาบันทั้งหมด
นี่แหละลูกเอ๋ย กงล้อธรรมถูกหมุนขึ้นแล้ว หมุนด้วยอำนาจแห่งปัญญา ไม่ใช่อำนาจของใครผู้หนึ่ง
ให้เข้าใจตามความจริง ให้ดูใจของตน นี่แหละ ธรรมจักรของแต่ละคน หมุนอยู่ตรงนี้เอง